ใจเย็นๆลูกแม่มาช่วยแล้วแม่มาช่วยแล้วลูก ตรงคอนี่มัดแน่นมากนะคะนี่ หินมาถ่วงไว้แบบหนักมากอะคือแบบเอามาปล่อยแล้วคงกะว่ากันวิ่งตาม ใจเย็นๆลูกแม่มาช่วยแล้วแม่มาช่วยแล้วลูก เนี่ยดูนะคะคือตอนนี้รอเรามาเราไม่มีมีดเนาะเราก็รอมีด ผ่านมา ตรงคอนี่มัดแน่นมากนะคะนี่ มัดแน่นมากใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น มัดแน่นมากแล้วก็มีข้างในนี่ที่แรกเรานึกว่าเป็นลูกมัน ข้างในนี่เป็นหิน แกะดูแล้วเป็นหิน หินมาถ่วงไว้แบบหนักมากคือแบบเอามาปล่อยแล้วคงกะว่ากันวิ่งตาม เนาะ มีปลอกคอหมามีเจ้าของค่ะนี่ หมามีเจ้าของมาก่อน แล้วคงคลอดลูกอ่ะ หรือคงไปกินอะไรเขาแล้วก็เขาเอามาปล่อยเนาะ